โลหนีไปไหนเพื่อน
โอ้ยพ่อแม่
ตายแล้วไม่ไหวแล้ว
เกิน
ไอ้กระจอกเอาศพไปจอย เก่งเบ้
มึงรับไม่ได้นะไอ้เหี้ยเฟกมันบูทใหม่นะกูเพิ่มเสียงให้ได้แต่มึงรับไม่ได้นะไอ้เฟกมันบูทใหม่ตอนเนี้ย มันตะโกนทีมึงที่หูสั่นกันหมดอะกูพูดอันนี้กูเตือนก่อนเลย
เขายิงฟรีดิ
ปืนอย่าฟรีปืน
อย่ายืนนิ่งกันดิอย่ายืนนิ่งกันดิ
ไม่ได้มาแพ้วันนี้เว้ยเอาเว้ย
ยืนนิ่งเนี่ย
อะไรของมันเนี่ย เฟก อีเหี้ย
โอ้แหลกจัดเลยว่ะเฮ้ยคนดูผมแหลกว่ะ คนดูผมแหลกจัดเลยว่ะเฮ้ย
เริ่มดันแล้วนะเริ่มดันแล้วนะเล่นเป็นกลุ่ม
เอาเลย เอาเลยเฟกเอา
ใจเย็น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 
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น สวย
มาดิหน่อย
เฟกเอา เฟก
ฮัลโหลฮัลโหลมันชุบอยู่บนรถบาวเลอร์มึงเอามาดิมึงเอามาดิมันชุบอยู่บนรถบาวเลอร์
เฟกไม่เลือนมากเฟกไอ้เหี้ย
โอ้โหโดนแต่ปืน โปโลโปโลหนีไปไหนเพื่อนโปโลหนีไปไหนเพื่อน
โอ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ย หัวแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยบอกเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนดึงเพื่อนมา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  มันมาลีข้างหลังมันมาลีข้างหลัง ปล่อยปล่อยปล่อยเอามันมามันมามามา
เลยก็ได้มึงจะแพ้แล้วมึงไม่มีสิทธิ์พูดเว้ยพวก
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
อย่าเงียบดิอย่าเงียบดิ
ตายปล่อยปล่อยปล่อยศพปล่อยศพปล่อยศพ มันชุบเพื่อนนะ
ทีมหน่อยทีมหน่อยชุบเพื่อนหน่อยมึงเจ็บมาเลยข้างหลัง
แม่แม่
โอ้ห่วย มันชุบเพื่อนนะ ดันไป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 ทางหน้าหลังไว้สวยตาย ปล่อยศพปล่อยศพมานี่ มันรีเพื่อนมันรีเพื่อนมันรีเพื่อน เอ้ามึงจะแทงกูทำไม
ตอนคอยยิงตัวไฟ
เออ
ได้อยู่นะยังได้อยู่
เล่นไป มันจะหมดแล้วปิดไปปิดไปค่อยๆเล่น ล้ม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  ล้ม เอ้ยเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาชุบ ไอ้ตามล้มเอาเพื่อนมาชุบชุบเพื่อนด้วยเห็นเพื่อนตายเปล่า
เรียกเบอร์ต่อมึงเสียยตัดในประเทศ
อะไรตัดแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรไม่ไหวแล้วไม่ไหวเลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ยมันตายสองคนลงไปเอาดิลงไปเอาดิ ล้ม
อะไรเป็นที่อะไรเป็นที่อะไรอ่ะ
ข้างหลังเพื่อนกลับมาข้างหน้ากลับมาข้างหน้า
โอ้ยตรงนี้ดับเบิลเฮดเต็มเลย
กลับมาข้างหน้ากลับมาข้างหน้า ม่อนไปเล่นกับเพื่อนม่อน มาเล่นข้างหลังหน่อย ล้ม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  มาเล่นข้างหลังด้วยมาเล่นข้างหลัง
ชุบเยอะๆมันกินมโนไอ้สัตว์มันกิน
เอาดิเอาดิเอาดิ มันรีบปิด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 
เว้ย
รีเพื่อนดิรีเพื่อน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  รีเพื่อนดิเอ็มดี ล้ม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 ชุบไป ชุบไป เฮ้ยมันเอาเพื่อนไปมันเอาเพื่อนไป ล้มล้มล้มเอาเพื่อนข้างหลังหน่อยอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนไปชุบ เออชุบเพื่อนมาเอาดิมาเอามาเอามาเอาเกตดิ
เฮ้ยเกิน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 แล้ว
ถามมันนี่มันจะหนีไหม ไอ้ตามล้ม
อย่าลืมรีเพื่อนเว้ย
เอ็มดีรีเพื่อนกืนแล้วเรากืนแล้วเสียงบอกเพื่อนด้วยเสียงกืนแล้ว เสียงเรากืนเพื่อนเรา
กืนแล้วกืนแล้วมันกืนแล้วมันกืนแล้วเอ็มดีมันกืนแล้ว
มึงอย่าลืม
รีรีบจบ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 
จะทำอะไรก็ได้มึงอย่าลืมรีเพื่อน
หนาหนาเพื่อนเฮ้ยอุ้มเพื่อนดิมาเอาเพื่อนมาเพื่อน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 
ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก
กระจอก มึงดูทำหน้า
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยเดมอนเฮด
มึงดูมันทำปากดิเฮียมันเป็นไรอ่ะ
ไอ้กระจอกไอ้ที่แก๊งกระจอก เอ้า ตีตัวตีหัวตายไอ้เหี้ยเนี่ยใครเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยเขาตีกูเนี่ย
ไอ้กระจอกเหี้ยแม่งฟันออกเลยเหี้ยโคตรแบบว่าแม่งมีจริตในการพูดเลยนะอีเหี้ยไอ้เหี้ยเฟก
เอาศพไปจอย อุ้ยอุ้ย แทงไปแทงไปแทงไป เอามากีดแล้วเอามาดิ
ไอ้เหี้ย
จะหนีไปไหน ไอ้กระจอกจะหนีไปไหน มือมานี่มาไอ้กระจอก
เหมือนมิกกี้เมาส์เลย555
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครหลุดตรงเนี้ย
ขอบคุณ1 บิตนะครับขอบคุณครับเลิฟนิดอ่านไม่ทัน
ตาย ตายตายอีกหนึ่ง ยิงทิ้งเลยยิงทิ้ง ไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางปล่อยออกมา หนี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 อย่ามึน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 พี่ยกซอสพี่ซอส
พี่ยกซอสพี่ตกยศอะไรของมันวะ
ไอ้กระจอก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 เดินไปด้วย
มีทุกหน้า555,555
ลุยลุยลุยไปด้วย
เร็วมากไปล้างมือกันกินเสร็จแล้ว
ไอ้ชิ้นลุยมันมึนอะไร
ล้างมือแป๊บนึง
ไปผมไปด้วย ไม่มีศพแล้วลงไปเลยมีศพแล้วลงไป
แล้วไอ้หลุยเขาไปไหนไอ้หลุยเขาทิ้งกูมันมึนอะไรของมันอะ ไอ้หลุยมึงอะหนีกูกูบอกว่ารอ
แล้วไม่ยิงยางนะมาตามกูมายิงนะแท็กดำ
ห่อเลยไหมห่อเลยไหม
มันไล่ยิงกูอยู่
แยกก่อนแยกก่อนไปหาที่ห่อแยก
ไม่มันไล่ยิงกูอยู่มันไล่ยิงกูอยู่
กลับมาหาเพื่อนที่ไฟดิกลับมาหาเพื่อนที่ไฟดิ
กลับไปฮะไปรวมกับเพื่อนไปรวมกับเพื่อนกลับมารวม
เดี๋ยวผมแอบซ่อมนะ
มันเลยทำให้พวกกูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกกูทำมี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์รักและท้องฟ้าไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตที่ไม่มีแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่